สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม อูนำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนะครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ ก็ เป็น ตัวเลขแนวทางเนาะครับคลิปนี้ก็มา เป็นเลขดับพ่อชลบุรีเด้อครับผมเป็นเลขดับ บนเนาะครับผมก็ รอเบิ่งครับ เพิ่นจะให้แนวทางดับตัวใดมาเนาะครับผม งวดเก่าก็เดินดีเด้อครับผมของพ่อชลบุรีเนาะครับผม ก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งงวดเก่านะครับก็ ขอขอบพระคุณพ่อชลบุรีนะครับผมที่ให้แนวทางอูนำไชยให้มาถ่ายทอดให้แฟนคลับทางช่อง ได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผม เอามา เบิ่งงวดเก่านำกันเนาะครับผมอูนำไชยจะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่นะครับ เลขดับพ่อชลบุรีครับ1 กุมภาพันธ์68เนาะครับ ดับบนครับบ่มี00นะครับผมผ่านครับ เลขติดบนล่างครับผมติดล่างครับ1ครับผม พ่อชลบุรีผ่านครับผมเลขดับก็เอาอยู่ครับก็เป็นแนวทางตัวเลขให้ FC ทุกคนนะครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะครับผม งวดนี้มารอติดตามกันเนาะครับว่าพ่อเพิ่นจะ ดับบนตัวไหนครับก็ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับผมก็ ขอบคุณ FC นะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแนวทางตัวเลขของอูนำไชยครับ ได้มา ให้กำลังใจอูนำไชยทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผมอูนำไชยพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ นี่ก็มาอัดอยู่หน้าบ้านครับผม สวนหย่อมครับบรรยากาศเย็นสบายครับผม ก็ คลายร้อนได้นิดนึงแล้วครับผมเอา ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขดับบนของพ่อชลบุรี นำอูนำไชยได้เลยครับ
ฮัลโหล
พ่อครับอูนำไชยสวัสดีครับพ่อ อะไรครับพ่อ
กันไว้แล้วยัง
เกินไปแล้วครับ
อ่า
เป็นเลขดับบนเนาะครับพ่อ
อืม
ดับบนพ่อชลบุรี
ดับสองตัวบน
เอา ดับตัวบนบ่พ่อ
ดับสองตัวบน
ครับผม
เอาเลยปะ
เอาเลยครับพ่อ
1221
1221ครับผม
1331
1331ครับ
1551
1551ครับ
1661
1661ครับ
1771
1771ครับผม
2332
2332ครับ
2552
2552ครับ
2662
2662ครับ
2772
2772ครับ
3553
2 5
33
2 2 3บ่พ่อ
3553
3553ครับผม
3663
3663ครับ
3773
3773ครับ
5665
5665ครับ
5775
5775ครับ
6776
6776ครับ
ครบแล้ววะ
ครับพ่อ
30ชุดวะ
ครับพ่อ เป็นเลขดับบนอย่างเดียวเนาะพ่อ
เอาตอนนี้แรกจิตบนล่าง
เลขติดบนล่างครับผม
901
901ครับผม
งวดที่แล้วก็เข้าเห็นไหม
งวดที่แล้วเขาหนึ่งครับพ่อ โอ้ เขาเน้นๆเลยครับผม เลขออก51เนาะพ่อ <laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับ เลขดับบน
เล่นเดือนเดียว
แม่นครับพ่อ ดับบนนี่บ่มี00เลยพ่องวดนี้
มันหายากแล้วศูนย์ศูนย์เนาะ
แม่นอยู่พ่อ โอ้ สุดยอด บักหลายเดะที่พ่อให้ผมครับ
ฮะ สูพอศูนย์ศูนย์พอสลบสลาย
<laughs> คันมันออก00ให้00มาจักสิว่าจั่งใดเนาะพ่อโอ้
เอ้ยตาย
ครับ
ว่าวสามตัวถ้าที่เดียว0 0 0มัน
ยังมี
เรียบร้อยกันซะ
<laughs> แม่นอยู่พ่อ จักเอา7มาหยังเนาะ <laughs> โอ้ แนวทางตัวเลขครับผม ดับบนอย่างเดียวเนาะครับ ดับล่างนี่ของแม่นำเชียเดะเนาะพ่อ
ของน้ำเชีย
ครับผม ของน้ำไช
เดี๋ยวของพ่อกับของพ่อมันเป็นอะไรติดบนล่าง
อ๋อ
ของสุดมาที่เราก็ผ่านไปละ
ครับผม ผ่านหมดเลยพ่อ เลขดับก็เอาอยู่
พวก ผ่านหมดทั้งทุกชุด
แม่นครับ
แต่มันบ่ถึก00เท่านั้นละ
แม่น <laughs> โอ้
เลขข้างล่างก็ออกขาหนึ่งโอ้ยตายหัวออกเมื่อวานนี่ก็ออกอีกอ่ะ
จักมาจั่งไงเนาะพ่อ แนวทางไหมครับ <laughs> โอ้ หนาวบ่พ่อทางพู้นครับ
บ่ฮ้อนอยู่น่ะ
ทางนี้ก็พอดีแล้วครับพ่อ เริ่มร้อนแล้วครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ พ่อชลบุรีเนาะครับผม พ่ออยู่ชลบุรีบ่ครับหรือไปเฮ็ดงานอยู่ทางพู้นครับ
อยู่ ชลบุรี ซื้อบ้านอยู่นี่ไหม
อ๋อ ซื้อบ้านอยู่พู้นเลยครับผม เป็นจั่งใดพ่องวดว่างหั้นได้ตัวใดแหน่ล่ะพ่อ <laughs>
สิได้อหย่างเราสลบสลายมั้ย
สลบสไล
สลบสลายครับ00นี่แหละ
<laughs> ศูนย์อีหลีเนาะพ่อ
เอ้ยว่ามันมีศูนย์มีศูนย์ต้อง ปักเกี่ยวอย่างไฟกันเนี่ยเอาไฟกันเลยมันจะเบิ้ลข้างหน้าใครเดียเบิ้ลข้างหลังเห็นไหม
แม่นอยู่พ่อ
โอ้
จักมาจั่งใดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ มีโค้งสุดท้ายอีกบ่ครับพ่อหรือว่าแขนๆเลยครับ
บ่มีบ่มีพวกแรกพวกนี้มีสุดเดียว
อืม เลขซุมนี้มีชุดเดียวเนาะพ่อ
ให้ ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยครับ เป็นแนวทางครับผม พ่อชลบุรีครับ
วันที่เรากับพานบอกเขา
โอ้ ครับ งวดที่แล้วพ่อให้หลายกว่างวดนี้พร้อมครับ ยังผ่านเสยเนาะ ป๊าด สุดยอดเลยครับ
ทอกันบ่ทอกัน30ชุดทอกันวะ
ครับพ่อ
มันจะได้30ชุดน่ะ
ครับ 30 ชุด โอ้ออก00หลอดแรงบุดบิดเลยพ่อ
<laughs>
<chuckles>
มันรอดมาโดดแล้วยังจะเล่าให้ฟังกันนะ
ครับ
แต่ผู้ใดมักแกเอาน้อยๆยังไม่เอาหลาย
แม่นอยู่พ่อมักก็เบาๆเนาะพ่อ <chuckles>
แต่มันอยู่ในเนี่ยเบา
เบาๆครับผม สูตรนี้มั่นใจคักเนาะพ่อ
ๆมันมีผิดแต่เดียวใช่ไหม
โอ้
ผิดนี่มันหนีไปหลักร้อยซื่อๆดอกนอกนั้นอยู่หมด
ป๊าดเข้ามาหลายติดต่อกันหลายงวดเลยเนาะพ่อ
มัน60กว่างวดสบายๆอ่ะ
แม่นโอ้ มันก็สุดยอดอีหลีแหล้วพ่อเพราะว่า60กว่างวดนี่ก็บ่แม่นเลขน้อยๆโตเนาะพ่อให้มานี่เนาะ <chuckles>
พอเบิ่งแล้วเบิ่งอีกพอสิปล่อยหรือว่าปล่อยแค่นั้นล่ะเบิ่งไปเบิ่งมา เอาไว้ก็เอาไว้ซื่อๆก็เลยปล่อยเอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่งครับ
แม่น้องเจ๊เองยังย่านถือได้ <laughs> บ่กล้าปล่อยพ่อหนูบ่กล้าปล่อยหรอกพ่อ
<chuckles> ครับเดี๋ยวนำไชปล่อยเองครับเป็นแนวทางเนาะพ่อ
<laughs>
คนมักกันเลขดับก็มาเบิ่งคนมักเลขไอ้คำนวณเลขสูตรเลขฝันก็ไปเบิ่งอีกทางหนึ่งเนาะพ่อ
เพราะว่าเลขชุดนี่นะ
ครับ
เลขตัวเนี่ยบ่เกิน5งวดดอก
อืม
ถ้าคนติดตามดีๆถ้าบ่เข้าอีดีนี่เนาะโอ้ยเดี๋ยวก็เอมาหาอูนำไชเดี๋ยวพอ
<chuckles>
แม่นบ่
ครับพ่อแม่นครับ
ลองเบิ่งจัก5งวดเนี่ยเดี๋ยวมาเต็มน่ะคนน่ะ
แม่นอยู่พ่อพ่อชลบุรีเนาะ
มันบ่มีผู้ใดดับได้ขนาดนี้หรอกเลขอ่ะ
โอ้ตัวนี้ ที่อู๋นำไชมาตามพ่อก็สองสิงวดหนึ่งแล้วเดะเนาะพ่อ
แม่นๆ
ป๊าดนี่ล่ะงวดต่อมานี่ล่ะบาดนี้ งวดแรกก็ดังแล้วพ่อ <chuckles>
<laughs>
โอ้ เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อ
โชคดีโชคดี
ครับอู๋นำไชก็รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้เด้อครับพ่อ ครับสวัสดีครับ เอาครับก็ได้ตามเลขดับ 2ตัวบนของพ่อชลบุรีแล้วเด้อครับผมนี่แหละครับเป็นแนวทางตัวเลขครับผม เดี๋ยวอู๋นำไชจะเขียนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมจะเทียบกับงวดเก่างวดใหม่ไปเลยเนาะครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ ฝากให้ FC ทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอูนำไชด้วยครับผมเป็นกำลังแรงใจครับ อวยพรให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแรงครับสุขภาพแข็งแรงครับผม ขอบคุณพ่อชลบุรีครับที่ให้แนวทางอูนำไชครับผม ให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอูนำไชปังๆมันๆนะครับผม16 กุมภาพันธ์68ครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ